เฮ้ยออกมาแล้วอ่ะ เก่ง อ่ะ
สองเม็ดนี้มันมีส่วน
อุ้ย อ่ะติดแล้ว อืม
อ่ะเนี่ย จะก่อนนะ เสร็จแล้ว
เก่งเก่งเม็ดต่อไปลูก ค่อยๆไล่มาเม็ดต่อไป อืม
ไม่มีนะ
จ้ะ เฮ้ย นี่หนูต้องดูลำดับมันด้วย
เออ
นี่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 มันต้องนี่อย่างนี้
อืม
เห็นไหมอันนี้เม็ดที่สองนี่ก็เม็ดที่สอง
นี่เหรอ
ใช่ครับ อืมต้องเท่าเท่ากันเวลาติดกระดุมนะ เม็ดหนึ่งคู่เม็ดหนึ่งเม็ดสองคู่เม็ดสอง
อืม จะบอกนะ
อืม
จะไม่กด
อืม
ก็ค่อยดึง
อืมออกมาแล้ว
แบบนี้
เยี่ยม
เป็นอ้า
อ่าเม็ดที่สามมาอีกเม็ดหนึ่งเม็ดสุดท้าย
นี่นะ
จ้ะเม็ดนี้เม็ดนี้ อ่ะเม็ดนี้เม็ดนี้ อ่ะอีกเม็ดนึงกับเม็ดนี้ลูก เออเม็ดที่สามนะ
มาละ
อืม
โอเค
อ่า อืมค่อยๆหลุดใจเย็นๆอืม อืม หนูไม่ต้องยกสูงมากก็ได้ลูก เออ อยู่ตรงนี้ เออ แค่นี้ก็พอ เออ ใช่
อ่ะ
ใช่ ถ้ายกสูงมากมันติดไม่ได้ อืม
อย่าเพิ่งปล่อยนะ
อืม อย่าเพิ่งปล่อยนะ ใช่ใช่อย่าเพิ่งปล่อยนะ เพิ่งปล่อยนะ อ๋อ ติดแล
ออกมาแล้
้
ว
ว เยี่ยม อ่ะ ใส่เสื้อกั๊กหน่อยลูก อ่ะ
เสื้อกั๊กมันง่าย
เสื้อกั๊กมันง่ายอ่ะ
กระดุมมันง่าย
กระดุมมันง่ายอ่ะ เก่งที่สุดเลย โอ้โห เยี่ยมที่สุด โอเค โอเค กด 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 อือหือ หล่อเฟี้ยวเลย เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก อืม เม็ดหนึ่ง คู่เม็ดหนึ่งเลย
เสร็จแล้วก็ดึง
เยี่ยม ใช่ เสร็จแล้ว เสร็จหนึ่งเม็ดแล้วเก่งมาก เก่งมาก เม็ดที่สอง โอเค ไม่ต้องยกขึ้นไปสูงลูก เออ อยู่เตี้ยๆ อยู่เตี้ยๆอย่างนี้ เออ หนูยกขึ้นไปสูงมันเดี๋ยวมันลังขึ้นไป เออ
เอาใหม่
เอาใหม่ เอาใหม่ จะเสร็จแล้ว โอ้โห เก่งมาก วันนี้ติดกระดุมหลายเม็ดเลย เยี่ยมมากๆ เยี่ยมมากๆ ฝั่งหนึ่งก็ดัน ฝั่งหนึ่งก็ดึง โอ้ย เก่งสุดๆ จับแน่นๆก่อนนะ อืม จับให้ได้ก่อนนะ แล้วค่อยดึงนะ โอ้โห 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 <laughs> เก่งมากเลย อ่ะ อีกเม็ดหนึ่ง อีกเม็ดหนึ่ง จะเสร็จแล้วสุดท้ายแล้วลูก เยี่ยมจัง ไม่ต้องยกสูงลูก เตี้ยๆ เตี้ยๆ เออ เอาเตี้ยๆ เออ ระดับนั้นนะ เตี้ยๆ อย่างนั้นแหละลูก เก่งมาก เก่งมาก อืม เก่งมาก คนเราต้องมีความพยายามนะลูกนะ อืม เห็นไหม พยายามก็สำเร็จนะ อืม ฝั่งหนึ่งดัน ฝั่งหนึ่งดึง อ่า โอเค เก่งมาก เก่งมาก เก่งมากลูก เก่งมาก เก่งมากลูก อ่ะ มามีช่วยนิดนึง อ่า
เอาใหม่
อ่า เอาใหม่เอา อ่า ต้องเอาต่ำๆลูก เอาต่ำๆ เอาต่ำๆ อ่า เดี๋ยวมีดูสิ โอเค อย่างนี้นะ อืม เก่ง เก่ง อย่างนั้นเลย ถูก ถูก
แบบนี้เหรอ
ใช่ใช่ลูกใช่ลูก อย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลย อ่าต้องเอาให้แบบกระดุมออกไปฝั่งนู้นก่อนด้วยนะ ถ้ากระดุมออกไปฝั่งนู้นด้วยนะก็จะ ดึงง่ายอ่ะฝั่งหนึ่งดันกระดุมออกไปฝั่งหนึ่งจับกระดุมแน่นๆดันออกไปยังลูกกระดุมดันออกไปยัง มีดูสิ ไหนไหนไหน ดันออกไปยังลูก ดันไปแล้วเหรอโอ้โหยอดเยี่ยมฝั่งหนึ่งดึงผ้าด้วย ดึงผ้าด้วยอ่า อ่าดึงผ้าด้วยดึงผ้าด้วยโอ้โหกระดุมออกมาแล้ววันนี้ติดกระดุมเองหมดเลยหกเมตรเยี่ยมมากกูดไหม <laughs>